หวานไปไกลๆสิเขา
สวัสดีครับ วันนี้น้องออมสินกับแม่กิฟมาให้อาหารปลานะครับ
เอ้ย
ที่สระน้ำบ้านพลทันนะครับมีปลาเยอะแยะเลยนะครับ
เอ้ย
ดูสิครับ เต็มสระเลย
เอ้ยออกไปตรง
เขาเรียกอะไร
วันนี้นะครับ
นี้
ดูครับ น้ำจะล้นแล้วครับ เขื่อนใกล้แตกแล้วครับ ดูนะครับ โอ้ยน้ำเยอะมากเลยครับ
ถ้าจะดูไปตรงนู้น
ก็ใช้โซลาร์เซลล์
ไปยังไงอะ
สูบน้ำใส่นะครับ
คือน้ำตัวนะ
โอ้ ดูนะครับนี่ปลาเริ่มมากินแล้วปลาดีใจใหญ่เลยนะครับ
เต็มน้ำท่วมเลย
เจอน้ำเยอะด้วยน้ำใหม่แล้วก็ได้หัวอาหารปลาด้วยครับ
เอิม แต่ตรงนั้นก็ไม่ทันแล้วนะ
อืม
เอิมยังลึกอะ ลึกอะ
เห็นไหมครับ
ไม่อยากแย่อะไม่อยากแย่เลย
มาดูนะครับ
ไอ้ไอ้
น้ำครึ่งสระ ปล่อยลงมา
ด้วยขยับไปใกล้มันจะลื่น
หกวันเกือบจะล้นแล้วครับ ดูนะครับ นี่ดูดูครับ ดูนะครับ โอ้เกือบล้นเลยนะครับ อีกนิดเดียวอีกวันเดียวล้นเลย เหลือนิดเดียว อีกนิดเดียวก็น้ำล้นแล้วครับ นู่นครับ แผงโซลาร์เซลล์เรา แผงโซลาร์เซลล์หกแผงนะครับ ต่อท่อยาวยาวมายาวมายาวมา ปล่อยลงสระน้ำ ปล่อยลงสระน้ำตรงนี้ครับ ท่วมแล้วครับ ท่วมแล้ว แค่หกวันเองครับ แค่หกวันเองน้ำจะล้นแล้วครับ จะล้นแล้ว
ต้องลงขนาดนั้น
ไปดู น้องออมสิน ให้อาหารปลาต่อนะครับ ชอบไหมครับน้องออมสินสนุกไหม
ได้ไหมคะ
นี่นี่เห็นไหมปลาเต็มเลยแต่ยังไม่โต <laughs> เพิ่งจะเจอน้ำใหม่
อะไรมันบอน
ปลามันเริ่มบอนนะครับปลา
รู้จักบอนไหมคะปลามันบอน
มาเต้นรำ
ปลาเต้นรำเลย
ปลาเต้นรำด้วยเหรอครับ
ปลาเต้นรำอยู่ในน้ำหลายตัว ดูไม่ใช่
ดูฝั่งนี้ครับ
ไม่ใช่นะครับ
นี่ เดี๋ยวจะให้มันล้นมาฝั่งนี้เดี๋ยวจะปล่อยใส่ฝั่งนี้บ้าง งานนี้จะปล่อยให้มันท่วมเลยนาผักบุ้งครับ
ถ้าลาผัดท่วมไปหักมึงมันก็ ลุกไปดิ
แต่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 
โอเคครับผมสวัสดีครับ